รู้ไหมกว่าผมจะผ่านบอสตัวนี้ไปได้ ผมต้องใช้ความอดทนเยอะมากๆ และกว่าจะชนะได้ผมต้องใช้ ulti หลายครั้งมาก แล้วก็ล้มหลายครั้งมากนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมนะ สวัสดีครับผมเพนนะครับผม และวันนี้ผมก็จะมาพิชิตบอสตัวที่สองให้ได้นะครับ นั่นก็คือบอสกรามกัดกินนะครับผม ส่วนตัวละครที่ผมจะใช้ก็คือเพชฌฆาตนะครับ ไปกันเลยครับ วันแรกของเกมนะครับผม นกพิราบก็มาส่งเราจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ ผมจะใช้จุดนี้เป็นจุดแรกในการฟาร์มนะ แล้วก็ฟาร์มมอนไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านจุดนี้เสร็จ เราก็ไปเพิ่มเลเวลนะครับ ผมเพิ่มจากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสอง มีมอนอัศวินม้านะครับ อยู่ข้างถนน ผมก็เลยจัดการไปที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปสู้กับเหล่ามนุษย์ผนึกแก้วนะครับ สู้เสร็จเรียบร้อย ผมก็ไปเพิ่มจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลังจากที่เพิ่มจอกศักดิ์สิทธิ์ ผมก็จะไปอัพเลเวลนะครับ จากเลเวลสองเป็นเลเวลสามนะครับ ผมเสียท่าให้กับมอนข้างทางนะครับ ซึ่งทำให้ผมตาย แล้วก็ทำให้ผมเลเวลลดนะครับ ก็ไปสู้กับมอนฮิปโปทองนะ หลังจากที่สู้กับมอนฮิปโปทองเสร็จเรียบร้อยก็หยิบของนะครับ ผมจะใช้เป็นเสริมพลังคาถามนตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไปอัพเลเวลกันต่อนะครับ อัพเลเวลเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่อัพเลเวลเสร็จเราไปสู้กับเด็กต้องสาบนะครับ สู้กับเด็กต้องสาบเสร็จเรียบร้อยก็หยิบของผมจะเอาเป็นเพิ่ม rune ก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เพิ่ม rune เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปอัพเลเวลเป็นเลเวลห้ากันต่อ แล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับ ครั้งนี้จะพิเศษนิดนึงเพราะเราได้เจอกับโกเลมผู้พิทักษ์นะ สู้เสร็จเรียบร้อยก็ได้ของมานะครับ ผมก็จะหยิบของเอาเป็นโล่กันแล้วกันนะครับ หลังจากที่หยิบโล่เสร็จเรียบร้อย ไฟรัตติกาลก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆทำให้บอสของวันแรกปรากฏตัวนะครับ นั่นก็คือมังกรหิวโหยนะ ผมก็ใช้ ulti เข้าไปแล้วก็สับๆไปทีหนึ่งจนพิชิตได้เรียบร้อยนะครับ ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อย ส่วนของผมจะเอาเป็นฟื้นฟู เอช พี ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มเลเวลกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ หลังจากที่เพิ่มเลเวลเสร็จเข้าสู่วันที่สองของเกมนะครับ ผมกับเพื่อนก็ได้เข้าไปที่เป็นถ้ำลาวานะครับ ถ้ำแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ข้างทางก็จะมีมอนตามปกตินะ ผมก็จะแวะสู้กับมอนไปก่อนนะครับ หลังจากที่สู้กับมอนเสร็จเราก็ไปสู้กับเหล่าบาทหลวงเพลิงนะครับ ผมใช้ ulti เข้าไปฟันก่อนเลยครับ อย่างแรก ยังไงก็ให้เลือดลดไปก่อน หลังจากที่พิชิตเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มของนะครับ ผมจะเพิ่มระดับเป็นความมั่นคง แล้วก็ด้านใต้มีถ้ำอยู่นะครับ เราก็โดดลงไป แล้วก็เจอกับมังกรดินลาวานะครับ ผมใช้ ulti สู้ไปก่อนเลยครับ เพื่อให้เลือดลดให้มากที่สุดนะครับ หลังจากที่สู้เสร็จนะครับ ก็ได้ของมานะครับ ผมจะเลือกของเป็นเอาเป็นใช้อัญเชิญมาโจมตีก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปอัพเลเวลนะครับ จะอัพเลเวลเป็นเลเวลสิบนะครับ หลังจากที่อัพเลเวลเสร็จเรียบร้อยก็ให้นก พาเราไปส่งนะครับด้านบนนะครับก็เจอกับราชินีอมนุษย์นะครับแวะไปสู้กับราชินีอมนุษย์เสร็จเรียบร้อยก็ได้ของมานะครับผมก็จะเอาเป็นเพิ่ม เอช พี นะครับสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลเวลเป็นเลเวลสิบเอ็ดนะครับหลังจากที่เพิ่มเลเวลเสร็จเรียบร้อยก็ไปสู้กับมอนข้างทางเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไฟรัตติกาลคืบคลานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สู้กับมอนไปก่อนหลังจากที่สู้กับมอนเสร็จบอสของวันที่สองก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือแม่ทัพถิ่นทุรกันดารนะครับชื่อกันดารมากเลยเราก็ใช้ ulti เข้าไปเลยนะครับผมใช้ ulti เข้าไปฟัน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 พอฟันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ของมานะครับผมจะเอาเป็นเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพนะครับเข้าสู่วันที่สามของเกมนะครับผมจะเข้าไปเพิ่มเลเวลก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องทำก็คือเพิ่มเลเวลเป็นเลเวลสิบสองแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ไปซื้อหินอุ่นนะครับหินอุ่นก็จะเอาเป็นสักสองอันกันแล้วกันนะครับหลังจากที่ซื้อหินอุ่นเสร็จเรียบร้อยก็ไปกันต่อเลยนะครับไปเปิดประตูเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู้กับบอส ของวันที่สามนะครับบอสของวันที่สามปรากฏตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือขุนนางรัตติกาลนะครับกรามกัดกินนั่นแหละนะครับผมมาเข้าไปสู้เลยนะครับเข้าไปจุดอ่อนจุดแรกก็คือที่ขาเลยนะครับเข้าไปฟัน สองสาม ที่แต่ผมเกือบตายนะครับก็เลยเข้าไปกินยาก่อนนะครับหลังจากที่เข้าไปกินยาเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปฟันต่อเรื่อยๆนะครับที่ขาลิงไว้ก่อนเลยนะครับอย่างแรกคือที่ขาเลยนะครับใช้อันติเข้าไปฟันก่อนเลยนะครับหลังจากที่เข้าไปฟันเสร็จเรียบร้อยผมก็ตายเลยนะครับเพราะโดนอันติของบอสนะครับโดนเข้าไปเลยครับโดนเข้าไปทีนึงก็โดนกินเข้าไปแต่ผมก็ใช้อันตินะครับเพื่อช่วยเพื่อนครับผมใช้อันตินะครับเพื่อช่วยเพื่อนนะหลังจากที่ช่วยเพื่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็โดนอีกนะครับโดนอันติของบอสตัวนี้นะครับใช้อันติมาแล้วก็ทำให้เราล้มเลยนะครับหลังจากนั้นเพื่อนใช้จังหวะนี้เลยครับในการโจมตีกลับทำให้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบก็ได้ชัยชนะเข้ามานะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเพื่อนกดท่าผมก็ใช้ท่าไปทีนึงผมก็มีเหมือนกันนะเนี่ย